ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะฮะ วันนี้ผมจะ นำเสนอเกี่ยวกับ เกมโทรศัพท์มือถือ เกมนี้จะชื่อว่า เกม มาจากของ ไลน์ นะฮะเป็น ชื่อเกมว่า Gundam War นะฮะเพิ่งเข้าไทยได้ไม่นานเมื่อ ประมาณเดือนมกราคมกุมภานะฮะเพิ่งเข้าไทยมาแล้วก็วันนี้ ผม จะมา สุ่มกาชานะฮะสุ่มกาชา ทำไมถึงต้องสุ่มกาชาวันนี้ เพราะว่า อีเวนต์เนี่ย เป็นอีเวนต์ของเจ้า Mobile Suit ภาค Seed Destiny นะฮะ นี่ นะ ช่วงอีเวนต์เนี่ยก็จะมี 4 ตัวที่เปอร์เซ็นต์ออกเยอะที่สุดก็คือ Strike Freedom Infinite Infinite Justice นะ Legend Destiny นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าวันที่ 14 เนี่ย เจ้า Strike Freedom เนี่ยเปอร์เซ็นต์โอกาสออกเยอะ เยอะมากนะ เยอะมากนี่กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันออกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ นะ ไหนล่ะ Seed Destiny นี่ อันนี้เป็นอีเวนต์เข้าใหม่นะ ซึ่งน่าจะเพิ่งเข้าวันนี้นะครับ เป็นของ อาเทพวกเฟรมน้ำเงิน เฟรมแดงแล้วก็เฟรมทองอ่ะ แต่เราไม่สนใจเนาะ เรามาสนใจตัวนี้นะ เจ้า Strike Freedom หรือเรียกสั้นๆว่า SF นะครับ รายละเอียดกาชา นี่ Strike Freedom กันดั้ม 4% นะฮะ Infinite 0.6 Legend 0.6 Destiny 0.6 เนาะ ที่ผมมีเพชรตอนนี้ก็ 439 นะ ก็จะสุ่มมันทั้ง 400 นี่แหละ สุ่มมันทั้งหมดเลย คอยดูว่า จากเพชรจะกลายเป็นเกลือ หรือว่าจะ ปั้นเจ้า Strike Freedom เป็น 6 ดาวได้นะ ตอนนี้ผมมี Strike Freedom เนี่ย ก็ที่เลเวล 50 นะฮะ นี่เลเวล 50 เวอร์ชัน9 เนาะ บูปินนี่ไม่มีสักใบนะ มีแค่อเนกประสงค์แค่10 ใบนะไปที่กาชาเลย ไม่รอช้านะฮะ ไปสุ่มกันเลยดีกว่า เอ้ย เกือบกดผิด นี่ Seed Destiny นะ Strike Freedom จัดไป รอบแรกฮะ ร้อยแรก มาลุ้นกัน ถ้า เงา นี่เงาเหลืองมาแล้ว เงาดำ ไอชิบหาย <laughs> โอ้ มีเงาชมพูให้กูไหมเนี่ย เงาดำนี่ดาวหนึ่งนะฮะ เงาเหลืองนี่3ดาว เงาฟ้านี่2ดาว เงาชมพูนี่เป็น4ดาวนะฮะ ไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะ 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 พอใจมั้ยยัง อ๋อ สรุปนะฮะ 3ดาว 3ตัว 2ดาว 1ตัวนะฮะ ที่เหลือเป็น1ดาว โอ้ มี ลิงก์ไดแอดด้วย ได้พิมพ์เขียวตัวนี้มาด้วย อันนี้หาจาก story ก็ได้นะ ตัวพิมพ์เขียวตัวนี้ ไม่มีอะไร นะ เหลืออีก300อ่ะ อีก100อีก300ไปต่อที่ ครั้งที่2นะ ทัช ไป สคิปไปเลยดีไหม โอ้ย เงาชมพูมาเว้ย ได้ไหม เงาชมพูมาเนี่ย ได้ไหม เงาเหลือง ฟ้า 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 ดำ ฟ้า เหลือง เหลือง ชมพู ชมพู เฮ้ย ชมพูมา2ตัวเว้ย ซีต้ากันดั้ม นะ เดี๋ยวตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวให้ดูช้าๆตัวนี้กำลังปั้นอยู่นะ อ่านว่าอะไร แอสซิมา นะ ยิงแรงเหมือนกันนะตัวนี้ ปั้นได้2ดาวอยู่ กำลังปั้นเกลือให้เป็นดาว Shadow กันดั้มอีเซีย นี่ไงมาแล้ว1ใบนะ ใบที่2ขาดอีก2ใบจะไป5ดาวนะฮะ อ่ะ ร้อยที่3ครั้งที่3ต่อ จัดไป ทัช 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 อ่ะ เรามาลุ้นว่าเงาชมพูมาไหม มา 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 โอ้ มา เฮ้ย ชมพูมา1เว้ย เฮ้ย มาอีกดิ มาอีก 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 เฮ้ย มา2เว้ย ชมพูมา2ชมพูมา2ด้วยเว้ย โอ้ ได้เจ้ารีเจนนะฮะ ได้เจ้ารีเจน โอเค อันนี้ก็กำลังปั้นอยู่กันแคนนอน ยิงแรงเหมือนกันนะ ต่อกันเลย เอ๊ะ ได้ชมพู2ตัวนี่หว่า ใช่ไหม จะไม่ผิดนะ ชมพูน่าจะได้2ตัว นี่ เจ้า Strike Freedom ของเรา นะฮะ ต้องขออภัยผู้ฟังและผู้ชมด้วยนะฮะ ผมไม่ค่อยสบายฮะช่วงนี้ เป็นหวัด ไม่รู้เป็นไรอากาศเปลี่ยนหรือเปล่า เสียงอาจจะดูแปลกๆ ฟังแปลกๆไปเนาะ มานะฮะ ชมพูนะฮะ ร้อยสุดท้ายแล้วนะฮะ ถ้าไม่ได้นี่ก็ จากเพชรกลายเป็นเกลือนะฮะ แหมฟ้ามาเต็มเลยฮะ เอ้ย ชมพูมาตัวเดียว ตอนนี้เราได้ Strike ไป3ใบเนาะ Strike Freedom Strike 3ใบ Strike Freedom Freedom Strike <laughs> ตกลงมันเรียกอะไรกันวะ เรียกไปงงไป อ่ะ บัสเตอร์มันจะออกอะไรนักหนาเนี่ย อ่ะ บัสเตอร์มันออก3รวด 3ทีรวดเลย ภาวนาให้ไอ้ เงาชมพูนั้นเป็นเจ้า Strike นะฮะ จะได้เป็น4 จะได้เป็น40 อัพดาวได้เป็น5ดาว นะฮะ ครบนะฮะ ครบเลยนะฮะ นะฮะ Strike 1นะฮะ รอบสุดท้าย บัสเตอร์นี่แม่งมา3เลยเนาะ เอาอีกไหม หมดนะฮะ <laughs> หมดนะฮะ โอเค มองสายฟ้าเป็นเพชรชิบหาย นึกว่าตัวเองมีเพชร500 เดี๋ยวอีก30เก็บไว้ก่อน มาไปอัพดาวกันดีกว่านี่เห็นไหม อัปเกรดมันเลย ไม่รอช้า เพราะว่าต้องการปั้นมันอยู่แล้ว ไปนะฮะ ที่เลเวล 55 ตอนนี้เพชรเราก็หมดไปที่เรียบร้อยเนาะ ขออภัยนะฮะผู้ชม ตอนนี้ผมกำลังปั้นพวกเจ้านี่อยู่ฮะ ตัวเบ้นะฮะ หาพิมพ์เขียวตาม story นะฮะ แล้วก็ ยานที่ใช้นี่ใช้ แล้วนะ จะงง นี่ใช้เป็นตัว เขาเรียก Art Angel นะฮะ ได้3ดาวแล้ว ก็ขาดอีก 27 ไปจะไปดาว 4 นะฮะ อยู่ที่เลเวล 23 นะฮะ แม่ยิ่งเลเวลสูงยิ่งค่าอัปเกรดยิ่งเยอะนะฮะ โอเค เจ้า SF นี่ต้องไปปั้นเลเวลต่อเนาะ ตอนแรกตันที่ 50 นี่ไปตันที่ 55 ได้ 5 ดาวแล้ว ก็น่าจะแข็งขึ้นนะ เขาบอกว่าเจ้า SF นี่ตัวบาง โดนยิงตายเป็น แรกๆ เวลาลง arena แล้วก็ต้องไปปั้นต่อ ไปปั้นแล้วก็ไปอัพ skill เพิ่ม skill ก็มีประมาณ อ๋อ อันนี้ ได้เท่านี้นะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะ เงินก็มีอยู่ 29,000 skill ยิ่งสูงยิ่งอัพแพงขึ้น ค่าอัพยิ่งแพงขึ้น นะฮะ สำหรับวันนี้เพชรเราก็หมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือ 39 เพชร ก็ต้องไปปั่นตังไอ้ปั่นเวลหาเพชรกันต่อ นะสำหรับวันนี้ ขอตัวไปล่าหาเพชรต่อก่อนละกันนะฮะ แล้วก็ไปเก็บ เลเวลเจ้า Strike Freedom ต่อ นะฮะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืม Subscribe Channel ผมไว้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
We ain't ever getting older. We ain't ever getting older.